สำหรับคำถามนะที่คนไข้ถามกันมาบ่อยมากเลยว่าเครื่อง Ulthera เหมือนกัน แต่ว่าผลลัพธ์เหมือนกันหรือเปล่านะคะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าผลลัพธ์ที่จะมากหรือน้อยหรือดีหรือไม่ดีนะคะ อย่างแรกเลยขึ้นอยู่กับปัญหาผิวของคนไข้ด้วยนะคะ และแพทย์ผู้มีประสบการณ์เนี่ยมีความสำคัญต่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแพรธิรดาจาก Romrawin Clinic นะคะ ถ้าเป็นเครื่องมือแล้วเนี่ยนะคะ การที่จะได้ผลมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนช็อตในการยิงด้วย และก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะจำนวนช็อตเยอะอย่างเดียวก็ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะคะ บางครั้งอาจจะเกิดจากเทคนิคการยิงที่ต้องได้มาตรฐานความปลอดภัย และที่สำคัญต้องลงถึงชั้นที่เราต้องการการรักษาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคลินิกที่ได้มาตรฐาน และแพทย์ผู้มีประสบการณ์เนี่ยมีความสำคัญต่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะและอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนั่นก็คือพลังงานที่เหมาะสมค่ะ ปัญหาของคนไข้แต่ละคนจะมีการใช้พลังงานที่แตกต่างกัน ตามความหนาของชั้นผิวนะคะ นั่นจะทำให้ผลการรักษานั้นดีที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ และอย่าลืมติดตามสาระดีๆจากรายการคุณหมอขอแชร์ทางรมรวิน Channel ค่ะ